มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมากินตำซั่ว สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มากินตำส้มเด้อพี่น้องเด้อตำซั่วตำซั่วส่วนขนมจีนจ้า มามาพี่น้อง นี่กับ ไก่ย่าง ทอดในหม้อทอดพี่น้องทอดจนว่าหางไหม้หมดโอ้ <laughs> ไส้กรอกตกแล้ว ไส้กรอกก็กินยัน ยันอิ่มเลยพี่น้องกินยันอิ่มเลย <laughs> 2 วัน 3 วัน วันนี้แดดออกแล้วพี่น้องเอ้ย ทุกที่แดดฝนตกฝนตกหลายวันแล้ว วันนี้ที่ใช้ช้อนดอก มามามาทุกคน ตำซั่วตำซั่ว ไก่ย่าง ย่างแล้วลืมพี่น้องลืมดูหางมันใหม่เลย ถ้าย่างไม่หมอทอดต้องขยันกลับ ฉันย่างเลยพี่น้องลืม มามาทุกคน ตำซั่วเส้น อากาศก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง เริ่มเย็นลงแล้ว ไม่อยากให้ถึงหน้าหนาวเลยเนาะ อยากให้มีแต่หน้าร้อน สบายอยู่ ไปไหนก็ไม่ลำบากไม่ต้องใส่เสื้อโค้ทไม่ต้องอะไรเนาะ หน้าร้อนนะ ผักกาดพี่น้องเอ้ย กินหลายๆคนแล้วมันแซ่บเนาะ ตำส้ม ปีกไก่ย่าง ปีกไก่ย่างหน้าปากซอยพี่น้อง โอ้ กินน้ำตามแล้ว เผ็ดเผ็ดพี่น้องแซ่บๆมาเด้อมาเด้อมากินด้วยกันจ้ะ วันนี้จอดกับมันอยู่ มาอยากไปบ่อป่า อยากไปกับแฟนแฟนไปดูทำเลกับจิตกป่าวันพรุ่งนี้แฟนจิไปตกป่า ไปดูทำเลไว้ ครอบครัวป่าพี่น้อง ก็จะไปตกปลาก่อนที่ว่าอากาศเย็นมันจะมานะอากาศหนาว เขาจะปลา20 โล มันยาก ปลาหลายหลายเด้อพี่น้องในบ่อน่ะในตกปลา แต่ว่า บางวันบางครั้งคนบางคนไปตกก็ไม่เคยได้ปลาเด้ตอนนั้นเขาตกเดิมพันเนาะตกปลาเดิมพัน คนละ20 ปอนด์ตีเป็นเงินไทยคนละ800น่ะ เขาจะเอาให้ได้10คนให้มันได้10 คนละ20 คนแล้วแต่ใครจะตกน่ะ เขาไปตกกัน บางคนแบบอู้ยขนอาหารแบบ อาหารปลาใครมียี่ห้อไหนดีๆนี่นะ ตกปลาเดิมพัน บ่อใหญ่บ่อน้อยที่ฉันไปตกนั่น เขาจะเป็น10 เบ็ด แต่เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยนี่แล้ว เบ็ดแบบทัดน่ะ เขาพอหย่อนลงไปเขาจะสิดเบ็ดสิดเบ็ดขึ้นเนี่ย คนไหนได้หลายคนนั้นชนะ เขาตกเป็นชั่วโมง อันนะ แต่อันที่เดิมพันที่ว่าเขาตกอันนี้เป็นคืนเลยตกนอนเป็นคืนคนไหนได้ปลาน้ำหนักหลายกว่าเขาได้คนนั้นได้รางวัล ถ้าคนไหนมีแฟนตกปลาเนี่ยจะรู้เลยพี่น้องของกินของอะไรก็ช่างปลาสำคัญที่สุด <laughs> แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่กินปลาพวกนี้เขาจะไม่กินเขากินถ้าเขากินปลาทอดปลาคอดเนี่ย ปลาน้ำจืดแบบบ้านเราเขาไม่กินหรอกเขาว่ามันเหม็นคาว แต่อีกอร่อยเนาะพี่น้องเนาะ มันอิงแซ่บ โอ้พี่น้องเอ้ยเผ็ด เมื่อเช้ายังฟ้าแจ้งชุ่มโป่งตอนนี้มืดไหมแหละ มืดมาอีกแล้ว เผ็ดๆพี่น้อง อยากมีหมูกินน่ะ ถาดนี่ก็ได้หลายคนเนี่ยอู้คนละ ยิบยิบยิบเนาะ กินคนเดียวแล้วพี่น้องเอ้ย ไก่ย่างปากซอย ไก่ย่างปากซอย ไม้5 บาทพี่น้องเนาะ ไม้ละ5 บาท ปีกไก่เป็นอะไรที่ฉันชอบที่สุดเลยที่กินกับตำส้มน่ะ มันได้เห็นปีก ไปบายพริก เม็ดหนึ่งพี่น้องไม่ได้ตำ <laughs> จะได้พริก พริกแพงเด้อพี่น้อง ดูกันนี่ฉันกำลังไปหาพริกที่ว่า ในช็อปของฝรั่งน่ะตลาดนัดยังไม่เอามาขาย พริกแดงเอามาไว้พี่น้องไว้ใส่ ไอ้ตำมันเผ็ดได้พริกฝรั่งกับเผ็ดคือกัน แต่มันคนละเม็ด เม็ดใหญ่ๆแต่มันเผ็ด ตอนตำพี่น้อง ฉันจะต้องกินแบบเหมือนฉันหิวหิวน่ะตอนตำ พอกินแล้วนี่จะอิ่มแล้วนี่ กินน้ำเป๊ปซี่จดอยู่ได้กับเป๊ปซี่ ที่เขาโรงเรียนเต็มวันนี่นะพี่น้องเอ้ยนมก็ยังไม่เลิก ดูดขวด ตอนที่ฮัดให้ดูดขวดเนาะฮัดยากยาก พอที่ให้เลิก ไม่เลิกทำไงก็ไม่เลิก เผ็ดเออพี่น้องเอ้ย ให้ถั่วที่ฉัน ปลูกเองมันหวานดีได้พี่น้อง ถั่วหวานหวาน เผ็ดสะเดิด โอ้เผ็ดพี่น้องไอ้สู้ไม่ไหวแล้วพี่น้อง ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมในช่องสาวโคราชไกลถิ่นจ้ะ บ๊ายบาย